เห็นเขาทำกันเยอะนะคะ มาคุยเรื่อง facts about me ก็คือความจริงเกี่ยวกับพี่อี้นะคะ มาคุยกันค่ะ พี่อี้นะคะ อยากเกิดในปี 1995 จะไม่บอกนะคะว่าอายุเท่าไหร่ไปลบเอาเองนะคะ เกิดในประเทศไทยนะคะ กรุงเทพค่ะ แล้วก็คุณพ่อเป็นคนไต้หวันนะคะ คุณแม่เป็นคนชนเผ่ายุนนานนะคะ ชนเผ่าเล็กๆในเมืองยุนนาน แต่ว่าคุณแม่ก็เป็นคนไทยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในตามพาสปอร์ตเนี่ยก็คือเป็นคนไทยค่ะ พูดภาษาจีนตั้งแต่เด็กนะคะ พูดได้ 3 ภาษาค่ะ จีน ไทย อังกฤษค่ะ ตอนเด็กนะคะ คือพี่อี้เปลี่ยนโรงเรียนบ่อยมากนะคะ แต่ละโรงเรียนคืออยู่ประมาณ 4-5 ปีก็ออกนะคะ คือพี่ก็เปลี่ยนโรงเรียนครั้งแรกตอนป.3 เปลี่ยนอีกทีนึงตอนป.6 เปลี่ยนอีกทีนึงตอนม.2 เปลี่ยนอีกทีนึงตอนม.4 เปลี่ยนอีกทีนึงตอนม.6 แล้วก็เรียนป.ตรียาวๆนะคะ แล้วก็จนถึงป.โทค่ะ ออกต่างประเทศครั้งแรกนะคะ ที่ไปเรียนต่างประเทศครั้งแรกก็คือตอนประมาณม.ต้นนะคะ ไปเรียนซัมเมอร์ในไต้หวันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นเด็กแลกเปลี่ยนไปเรียนที่อเมริกาตอนม.4 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอกลับไทยจากอเมริกาปุ๊บ คุณพ่อบอกว่าภาษาจีนคือพี่แย่มากนะคะ ก็เลยจับพี่ไปเรียนม.ปลายที่เซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วหลังจากเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ไปเรียนป.ตรีที่อเมริกา หลังจากเรียนป.ตรีที่อเมริกาเสร็จปุ๊บกลับมาเรียนป.โทที่ประเทศไทยค่ะ พี่อี้นะคะ มีน้องอีก 4 คนนะคะ ที่บ้านมีทั้งหมด 5 คนค่ะ ตอนป.ตรีนะคะ เรียน Business Administration นะคะ Concentration คือ Business Analytics ค่ะ แล้วก็ตอนป.โทนะคะ เรียนบริหารการศึกษาค่ะ แล้วก็ความฝันสูงสุดนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คืออยากจะเปิดโรงเรียนอินเตอร์นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเรียนโรงเรียนพี่ก็บอกได้เลยนะคะ ว่าอยากโรงเรียนในฝันของเราเนี่ยคือแบบไหนนะคะ เผื่อเราจะได้มาสร้างโรงเรียนในฝันด้วยกันนะคะ